คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมสัตว์เทพที่กินทุกอย่าง แต่ไม่มีรูทวารถึงกลายเป็นสุดยอดเครื่องรางเรียกทรัพย์ที่ทุกคนอยากมีไว้ครอบครอง ตำนานเล่าว่า ปี่เซียะคือโอรสองค์ที่ 9 ของพญามังกร เป็นสัตว์เทพที่สง่างาม และเป็นที่โปรดปรานขององค์เน็กเซียนฮ่องเต้ แต่แล้ววันหนึ่ง ปี่เซียะกลับทำผิดกฎสวรรค์ด้วยการขับถ่ายไม่เป็นที่ ทำให้องค์เน็กเซียนทรงพิโรธอย่างหนัก และลงโทษด้วยการใช้ฝ่ามือตบไปที่ก้นของปี่เซียะ ทำให้รูทวารปิดสนิทนับแต่นั้นมา แต่ในคำสาปกลับมีพรซ่อนอยู่ เพราะเมื่อไม่มีรูทวาร ปี่เซียะจึงกินได้อย่างเดียว อาหารโปรดของมันคือเงินทองและโภคทรัพย์ต่างๆ เมื่อกินเข้าไปแล้วจึงไม่สามารถขับถ่ายออกมาได้ นี่จึงเป็นที่มาของความเชื่อว่า ปี่เซียะคือสุดยอดสัญลักษณ์ของการเรียกทรัพย์ และเก็บเงินทองไม่ให้รั่วไหล แล้วมามูให้รู้ในคลิปหน้า กดติดตาม Mutellu ไว้เลยนะคะ